สวัสดีจ้าสาว มื้อนี้เฮาก็สิมาขอเสนอเมนูตำหมากยอ ผู้ใดเคยซิมบ่น้อเมนูนี้เนาะ เฮาก็เก็บยอ เฮาก็มาล้างล้าง ทำความสะอาด ก็มาฝานฝาน ฝานบางๆ แหน่จักหน่อย เวลาตำมันก็สิง่ายนะจ๊ะ บักยอฉันก็ อื้อหือ รุ่นคุณยายคักนะจ๊ะ จั่งใดก็แซ่บนะคะ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนตำนะจ๊ะสาว เอาล่ะ เฮาก็มาเตรียมเครื่องนะ เฮาก็ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ตำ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 ให้มันละเอียดนะจ๊ะสาว แล้วเฮาก็ใส่บักยอลงไป เยอะๆๆ ก็ป๊อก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  เฮาก็ตำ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 นะจ๊ะสาว ตำให้มันมุ่นๆ แหน่จักหน่อย พอยำได้นะจ๊ะ ฉันก็มักแบบคลุกคลิกคลุกคลุกคลิก โอ๊ย มือครกก็ฉันมากเลยนะคะ ครกฉันน่ะ ตะมุตะมิทั้งครกทั้งสาก โอ๊ย บ่ไหว ฉันก็เลยเปลี่ยนอาวุธใหม่นะจ๊ะ ก็ใส่ชามแบบรุ่นคุณยายเลยจ้า ขอยายมาใส่นะคะ ก็เพิ่มบักนงบักนาว ใส่ความนัวลงไปนะคะ ก็ใส่ยอๆๆๆ เข้าไปเลยจ้า ก็มาหยอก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  ตาแซ่บบ่ล่ะสาว เฮาก็มาลองซิมเบิ่งนะจ้าว่ามันเป็นจั่งใด รสชาติโอเคบ่